สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านให้ชมนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะทุกท่าน อยู่บนที่ดินขนาด 166 ตารางวานะคะ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างนะคะ และยังมีพื้นที่ว่างให้ทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกด้วยค่ะ อยู่ในซอยปทุมทองลาดหลุมแก้วนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาล อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอลาดหลุมแก้วค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียวนะคะ ทำเลดีๆแบบนี้นะคะ ที่ดินโฉนดพร้อมโอนค่ะ เจ้าของขายเอง ราคา 2,580,000 บาทนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ สภาพยังดีนะคะ พื้นที่กว้างขวาง สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าต้องการนัดชมพื้นที่นะคะ ท่านสามารถติดต่อโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ นัดวันเวลาล่วงหน้าค่ะ และไปดูพื้นที่จริงแปลงจริง ชมตัวบ้านก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ